พี่นัทว่าไงครับเราเป็นพ่อ
ครับผม ครับ
ความตื่นเต้นมันดูพรั่งพรูมาก
โอ้โห อธิบายไม่ถูกเลยครับคือวันที่รู้จริงๆอ่ะคือหนึ่งวันก่อนวันครบรอบแต่งงานซึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมเขาดูพร้อมกับคุณน้าแต่ว่าคือคุณน้าเขาเขาตรวจก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอาทิตย์ถัดจากนั้นอ่ะคือนัดคุณหมอแล้วเพราะว่าคุยกันมาแบบคุยกันมาแบบปีหนึ่งแล้วว่าแบบ เออถ้าเกิดเราพยายามวิธีธรรมชาติแล้วมันไม่มีสักทีแบบเนี้ยเราคงต้องต้องใช้วิธีวิทยาศาสตร์คงต้องพึ่งคุณหมออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นัดคุณหมอแล้วนะอาทิตย์ถัดไปเนี่ยคือนัดนัดคุณหมอแล้วที่จะไปฉีดยากระตุ้นไข่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ปกติแล้วคุณนาน่าเขาประจำเดือนมาแบบเป๊ะมาก แล้วคืออาทิตย์นั้นน่ะ คือเขาก็ต้องมีประจำเดือนแล้วไงเขาก็ไม่มาสักทีหนึ่งวันสองวันแล้ววันที่สามเขาก็เลยเอะใจอะไรเงี้ยเขาก็เลยตรวจแล้วตรวจแล้วก็คือผลออกมาแบบเป็นสองขีดอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็ยังไม่ได้บอกผมเลยนะเขาก็แบบอุบไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะวันนั้นมีถ่ายรายการที่บ้านอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกผมขึ้นมาบนห้องแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีของขวัญจะให้ตามที่เห็นในคลิปอะไรเงี้ยเราก็เขาก็ยื่นกล่องเป็นแบบกล่องพราด้ามาแล้วก็เอ๊ะแบบอะไรแบบแต่เราก็คิดว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แบบของในกล่องหรอกมันแบบต้องเป็นอะไรสักอย่างคงแกล้งผมอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นแบบ เป็นเป็นที่ตรวจเอ่อครรภ์แล้วก็พอเปิดออกมาเราก็แบบ โหแบบดีใจอ่ะแบบบอกไม่ถูกคือ น่าจะเป็นความดีใจที่ที่ดีใจที่สุดในชีวิตแล้วอะครับทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจทั้งแบบโอ้โหคือรอมาปีหนึ่งเต็มๆแล้วก็
อืมอืม อืม
แล้วพอรู้ว่าเขาท้องนี่คือแบบโอ้โหแบบ อยากจะขอบคุณเขาจริงๆเลยที่แบบเออที่ทำให้ความฝันเราเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าย้อนกลับไปคือเราตั้งใจจะมีลูกกันทั้งคู่แบบว่า
ใช่คือตั้งตั้งแต่แต่งงานวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยผมก็ปล่อยเลย
ตั้งใจมาก เออ
แล้วก็คิดว่าแบบยังคือเราพร้อมทุกเราเรา
แข็งแรงร่างกายแข็งแรง
ใช่เราก็พร้อมทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยคือสามเดือนแรกไม่ติดเราก็แบบเอ๊ะหรือว่า
กังวล
กังวลนิดนึงเราก็เลยไปตรวจกับคุณหมอซึ่งผลออกมาเนี่ยเซลล์ไข่คุณนาน่าเขาก็ปกติดีของผมก็ปกติดีแข็งแรงทั้งคู่ คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นใช้วิธีธรรมชาติไปก่อนนะลองไปก่อนเพราะคนส่วนใหญ่เพิ่งแต่งงานกันเนี่ยอายุขนาดนี้คือเราก็สามสิบปลายๆกันทั้งคู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันอาจจะมียากนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ต้องเครียดก็ค่อยๆลองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ลองมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันจะครบปีแล้วเราก็แบบถอดใจกันแล้วอ่ะอย่างที่บอกจนกระทั่งเนี่ยแหละคือแบบพอจะไปหาหมอเนี่ยเราก็แบบอยู่ดีๆก็มาเองเฉยเลยแล้วก็แบบโอ๊ยสงสัยลูกแบบไม่อยากให้เราเสียตังค์
เออ ระหว่างทางเราได้มีปรึกษาคนที่เขาเคยท้องเคยมีลูกไหมครับว่าทำยังไง
คุย คุยตลอดครับถามแม้กระทั่ง
ใครบ้างใครบ้างเป็นกูรู
เอ่อมีมีคุณอ้วนรังสิตที่เขาได้ให้ท้องก่อนแล้วก็ตอนนี้ลูกคลอดแล้วนะครับก็ยินดีคุณอ้วนด้วยแล้วก็มีเพื่อนๆนอกวงการหลายคนที่เอ่อที่แบบมีลูกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้าเป็นในวงการเหรอมีพี่มีใครนะ มีพี่ เออมีหลายคนน่ะจริงๆ
ครับ
อ่า
แบบ
ส่วนมากเขาแนะนำยังไงครับผม
เขาก็แนะนำว่าเออแบบ ต้องเอ่อไปซื้อที่ตรวจมานะตอนแรกเราก็ใช้นับวันเอาซึ่งมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอ่อหลังๆเราก็ใช้วิธีการซื้อเครื่องตรวจวันตกไข่เลยมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆที่ตรวจครรภ์นะครับแต่ก็จะเป็นแบบฉี่ลงไปแล้วก็จะดูมันก็จะขึ้นเป็นสองขีด
เป็นผลเลย
มันก็จะขึ้นเป็นสองขีดเลยอันนั้นก็คือแบบมันก็จะแม่นยำประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ใช้นะใช้มาประมาณครึ่งปีไม่ติดสักทีไง
เยอะแสดงว่าซื้อเยอะมาก
ใช่แล้วก็ถึงขั้นผมก็ถึงขั้นถามเพื่อนๆที่มีลูกเลยบอกเฮ้ยทำท่าอะไรกันวะแบบมันถึงก็ติดอะไรอย่างเงี้ยแบบถึงจริงๆถึงขั้นนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเปิดดูยูทง
เออ
YouTube ดูแบบ
มีโดบมามีโดบมาโดบ
วิธี ก็โดบนะครับแต่ว่าเราก็
ยาจงยาจีนอะไรที่ก็ต้องกินกันในขนาดมีมาถึง
ก็กินก็ไปหาหมอฝังเข็มอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยคือจริงจังมากแล้วก็แบบมันก็ไม่ติดสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับจนถึงขั้นอย่างที่บอกว่าผมแบบผมก็ถอดใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอยู่ดีๆก็มาเองแต่ว่า
แต่อย่างใน
มีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยคะพี่
มีไปไปที่เชียงใหม่ไปเอ่อไปที่พระเทพดอยคำอ่าพระเอ่อใช่หลวงพ่อทันใจ แล้วก็ไปขอแต่จริงๆไปขอตั้งแต่ต้นปีแล้ว
อืมอืมอืม
นะครับก็ไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่
อย่างระหว่างทางเราสองคนใครเครียดมากกว่ากันนะครับผม
<laughs> ครับ คือผมเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยเครียดเรื่องงานนะเพราะว่าผมเป็นคนที่แยกแยะได้ว่าเออทำงานเสร็จแล้วก็พอพุ่มกับสั่งคัดเราออกจากกองเราก็ทิ้งทุกอย่างไว้ที่กองนะเพราะว่าเราเป็นคนแบบชิลๆอยู่แล้วไงแต่ภรรยาเป็นคนเครียดเขาเป็นคนจริงจังกับงานแล้ว ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วพอแต่งงานเสร็จเนี่ยเขาก็ยังมีโปรเจกต์ที่เขาทำกับมิชลินมิชลินไกด์ที่เกี่ยวกับรีวิวอาหารอยู่อะไรเงี้ยครับจนผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้ไม่น่าจะมีลูกได้หรอกเพราะว่าเขาเป็นคนแบบทำงานจริงจังมากแล้วเขาเครียดไงเราก็เลยตอนต้นปีเนี่ยก็เลยขอให้เขาลาออกจากงานประจำแล้วก็มามาเอ่อเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวให้เขาหุ้นกับพี่โชผู้จัดการน้องมาริโอเพราะว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันแล้วก็สนิทกัน เอ่อแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วก็ทำร้านอะไรอย่างเงี้ยครับร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
ทำร้านไปทำลูกไปอย่างเงี้ย
อ่าใช่ประมาณนั้นทำร้านไปทำลูกไปใช่แล้วก็ติดช่วงโควิดนิดนึงแต่ผมว่าโควิดน่าจะเป็นเหตุสังเกตได้ครับ
เออ
เออเขาอยู่เขาอยู่ใกล้กันเยอะ
เพราะว่ามันมันมันมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาไม่ได้ทำงานประจำไม่เครียดอะไรเงี้ยมันก็ก็คงรีแลกซ์ขึ้นแล้วก็สุดท้ายในที่สุดก็สมหวังครับ
รีแลกซ์ขึ้น
อ่าอย่างในแคปชั่นก็
อืมขอบคุณขอบคุณยังขอบคุณยังไงเขาบ้างครับผมพอเขา
โอ้โห อธิบายไม่ถูกจริงๆครับคือการที่คนที่เป็นแม่อุ้มท้องให้กับลูกของเราอ่ะเขาก็เสียสละแล้วนะเพราะว่าเขาต้องทนลำบากกับฮอร์โมนที่เปลี่ยนกับอารมณ์ที่มันแปรปรวนกับ กับรูปร่างที่มันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับเรา เราก็รู้สึกขอบเราก็พูดปากเปล่าขอบคุณเขาอ่ะเราไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนอกจากคำว่าขอบคุณแต่นอกเหนือจากนั้นเราก็ตามใจเขาทุกอย่างเลย
เออ
จากที่ผมแบบเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้บ่นเพราะผมเป็นคนแบบเจ้าระเบียบมากไง ผมไม่บ่นสักคำเลยคือแล้วเราแบบ ทุกอย่างอะไรแบบจ้าได้จ้าแบบได้จ้าแม่อยากได้อะไรแบบสั่งมาเลย
ตามใจเลย
คือตามใจทุกอย่างแล้วก็พยายามให้เขาแบบไม่ไม่ขยับเยอะเพราะว่าช่วงตอนท้องเดือนแรกอะครับ มีประมาณเอ่อตอนนี้สี่เดือนละ
สี่เดือน
ตอนนี้สี่เดือนแล้วใช่
ได้ยินด้วย
ตอนช่วงท้องประมาณเดือนแรกเนี่ยเขา มีภาวะเหมือนเสี่ยงแท้งเสี่ยงที่จะแท้งแล้วก็
อ๋อใช่
มีอยู่วันหนึ่งอ่ะผมไปกองถ่ายแล้วเขามีเลือดออกแบบเยอะมากแล้วผมผมก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกมือสั่นมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกเลยนะเราก็บอกน้องสาวเฮ้ยพิมพ์ผมโทรบอกน้องสาวบอกพิมพ์พาพี่หน้าไปโรงพยาบาลด่วนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สรุปก็คือต้องรอต้องรอเพราะว่าคุณหมอแบบกว่าจะเข้าโรงพยาบาลอีกทีก็คือแบบตอนที่เหตุการณ์ที่มันเกิดประมาณบ่ายสามแต่ว่ากว่าจะไปหาคุณติ่งคุณหมอเนี่ยประมาณหกโมงเย็น เอ่อพอไปตรวจเนี่ยตอนแรกผมก็แบบ
แบล
ใจแป้วแล้วว่าคิดว่าลูกไม่น่าแบบอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมสวดมนต์ตลอดเวลาเลยนะสวดมนต์ในใจตลอดเวลาแบบขอให้ลูกปลอดภัยขอให้ลูกปลอดภัยแล้วพอไปถึงคุณหมอคุณหมออัลตราซาวด์บอกอ้าวก็ปลอดภัยดีนี่
อืมอืม
แต่ว่าเลือดที่มันออกเนี่ยมันออกมาจากติ่งเนื้อที่ปากมดลูก แล้วก็เอาก็โอเคแล้วก็แต่ว่ามันก็มีภาวะแทรกซ้อนก็คือพอเขามีติ่งเนื้อเนี้ยครับปากมดลูกเนี่ยมันไม่ปิดปกติแล้วคนท้องเนี่ยปากมดลูกมันต้องปิด
อ่าอ่า
แล้วคุณหมอก็เลยต้องดูอาการมาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนหนึ่งจนถึงเดือนสามแล้วก็พอดูว่าเด็กพัฒนาการโอเค น้องแข็งแรงดีตามเกณฑ์เนี่ยคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นต้องตัดผ่าตัดออกแล้วนะเพื่อให้ปากมดลูกมันปิด
อืม
ซึ่งก็เห็นที่ผมลง ไอ จี ว่าเออผมไปนอนเฝ้าภรรยาผ่าตัดซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ประกาศว่าภรรยาท้อง พอผ่าตัดเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นคุณหมอก็อัลตราซาวด์ดูอีกทีนึงปากมดลูกปิด
อ่า
แล้วก็อ๋อ
ลงใจ
เราโล่งใจ
ตอนที่เราตอนที่เราต้องนั่งเฝ้าเขาผ่าตัดคือแบบสภาพจิตใจเรา
คือสภาพจิตใจดีทั้งคู่เพราะว่า ดูพัฒนาการลูกเราอะก็เป็นไปตามเกณฑ์แล้วก็ทุกอย่างโอเคหมดคุณหมอบอกไม่ต้องกังวลนะคะอันนี้มันเป็นภาวะที่ที่เกิดขึ้นได้ในในอายุครรภ์แบบนี้ในคนที่อายุขนาดนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งเอ่อเราก็โอเคเราอยู่ตอนนั้นผมให้พาภรรยาไปแอดมิทที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็โชคดีที่ว่าคุณแม่ผมเนี่ยรู้จักกับอาจารย์หมอสุทธิพงศ์ซึ่งท่านเป็นผอ.โรงพยาบาลจุฬาคือคุณแม่ผมกับอาจารย์หมอเนี่ยเรียนอนุบาลด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็สนิทมากคือเราก็เลยแบบโชคมีความโชคดีที่ท่านเมตตาเราแล้วก็จะแนะนำเรื่องคุณหมอว่าคนไหนเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ฝากกับอาจารย์หมอที่เก่งที่สุดในสายงานนี้แล้วก็ผ่าตัดให้ซึ่งก็เป็นอาจารย์แพทย์หญิงพรทิพย์นะครับซึ่งท่านก็เมตตาเรามากแล้วก็ดูแลเคสจนตอนนี้ภรรยาผมปลอดภัยแล้วแล้วก็
อืม อันอันนี้รู้เพศยังครับพี่นัท
รู้แล้ว
แต่บอกไหมครับ
แต่ว่าต้องไม่บอก
บอกไหม บอกได้ยัง ว่ามี baby shower
ขออีกอุบไว้อีกนิดนึงอ่ะให้ทายว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อ่ะทำไมมีแต่คนทายว่าเป็นผู้ชายอ่ะ
เพราะหน้าพี่นัทแบบว่า
ดู happy
หน้าเออหน้าแบบบานมาก
หรอ จริงเหรอ
อ่ะพี่นัทสุดท้ายแล้วเห็นที่ลงในไอจีบอกว่า
ครับ
หนึ่งบวกหนึ่ง
ลูกคนนี้ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป
ใช่คือผมเป็นคนที่ ตามใจตัวเองอ่ะเป็นคนแบบบางทีเมื่อก่อนทำอะไรไม่คิด
คือสันโดษไปเหมือนชีวิตคือสุดก็สุด
คือ สุดก็สุดใช้ชีวิตสุดโต่งใช้คำนั้นดีกว่าแล้วก็บางทีเราก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราโชคดีนะเพราะว่าขนาดเราใช้ชีวิตสุดโต่ง extreme ขนาดนี้เจอความเสี่ยงอะไรตั้งหลายอย่างแต่ว่าเราก็ยังไม่ตายเรายังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าเออต้องถนอมตัวเองมากขึ้นแล้วผมใจเย็นลงเยอะมากครับจากตั้งแต่ตั้งแต่วันที่รู้ว่าภรรยาท้องเนี่ย ผมจะไม่ให้อะไรมากระทบกระเทือนจิตใจเขาเลย เพราะว่าเราอยากให้ลูกเกิดออกมาแบบ แบบมีความสุขแล้วก็เป็นเด็กที่แบบ happy อ่ะเนาะแล้วก็เออมันเป็นสิ่งเดียวที่เราคงทำได้ในฐานะในฐานะสามีคนหนึ่งนอกเหนือจากการดูแลเขาก็คือการทำให้เขาสบายใจที่สุดอะไรเงี้ยครับอืม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สรุปเป่าผู้หญิง